สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ป๋าอำนาจครับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้พามาชมบรรยากาศวัดโนนอ้อมแก้วครับ ตอนบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มาเบิ่งหน้างาน มาสังเกตเบิ่งว่าช่างสิมาเฮ็ดงานบ่น้อเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกบักแฮงเลยครับ มาอัปเดตสถานการณ์ของการก่อสร้างห้องน้ำครับพี่น้อง นะครับ สถานที่นี้คือวัดโนนอ้อมแก้วครับ วัดโนนอ้อมแก้วออกจากบ้านป๋าอำนาจมาประมาณ 500 เมตรนี่แหละครับ ที่ว่าเห็น มองเห็นเจดีย์ทุกมื้อครับ ช่างมันได้มาอยู่ครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ ตอนนี้ประมาณ 2 โมงตรงครับพี่น้อง โอ้ เหรอครับ ทางทิศตะวันตกของ มองไปทางฝั่งบึง ทางทิศตะวันตกของวัดโนนอ้อมแก้วนะครับ เป็นสถานที่ก่อสร้างห้องน้ำพู้นครับ พู้นครับ เห็นท่อขึ้นหลายๆ กำลังสิขึ้น เดี๋ยวอีกหน่อยยังๆ ไปเนาะ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์อยู่นี่กันครับ พี่น้อง นี่คือเจดีย์เด้อครับ เจดีย์ตำบลแพง เจดีย์วัดโนนอ้อมแก้วนี่แหละครับ เจดีย์ทีปรัตนะ โอ้ยครับ สวยครับ พู้นนะ ทรงพานพุ่ม คล้ายๆ พระปฐมเจดีย์แหละครับ เบิ่งทรงเพิ่น เพิ่งสร้างเสร็จได้ครับ ถ้าได้ทำการเฉลิมฉลองอยู่ สร้างเสร็จภายในปีนี้แหละครับ ได้ยินข่าวว่าปีหน้านี่ก็สิเฉลิมฉลองเด้พี่น้อง เพราะว่าตัวนี้ซ้ำเพิ่นว่าสมบูรณ์แบบแล้ว 99% แล้วครับ เหลือ 1% อย่างเดียวก็คือว่าทำการเฉลิมฉลองครับพี่น้อง ลานกว้างใหญ่ไพศาลครับ อ้อมตัวนี้ ดูแล้วครับ สถานที่ของวัดโนนอ้อมแก้วครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดข้ามไปข้ามมา จากถนนหมายเลข 208 นะครับ ถนนกุสุมท่าพระมหาสารคาม กลับมากราบมาไหว้กราบนมัสการได้ครับ พระเจดีย์องค์สวยครับ ตั้งตระหง่านอยู่กลางบึงบ้านแพงเลยครับ พี่น้อง ดูนะ สวยงามครับ พระเจดีย์องค์นี้ เพิ่งสร้างเสร็จปีนี้แหละครับ สร้างเสร็จประมาณจักปีนะ 4-5 ปีอยู่ได้แล้วครับ เพิ่งสร้าง รอการเฉลิมฉลองแล้วครับ อักขระหรือว่าวิจิตรศิลป์ข้างๆ นี่ก็จะเป็นที่ของอาจารย์ธรรมรงค์ครับ พระผู้สร้างนี่เป็นพระของพระอาจารย์มหาพันธ์บ่ครับ เจ้าอาวาสวัดป่าโนนลังครับเพิ่นมาสร้างและเป็นพระสายญาติ สายเลือดของ เดียวกันกับทางพี่นะครับ พระมงคลชัยชัยคุณครับ เจ้าอาวาสวัดไต่ชัยมงคลครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์พระใหญ่ใจกลางบึงคือกันครับ พระพิรุณพุทธมหามงคลบพิตร พุทธศักราช 2522 ครับสร้างตั้งแต่ป๋าอำนาจได้ประมาณ 4 ปีพอดีครับ พี่น้อง ทุกปีจะมีบุญกุมเขาใหญ่ หรือว่าบุญประจำปีบุญเขาจี้เฮาแหละครับเฮาสิมาทำการ ถวายสักการะ ทุกปีนะครับเพราะว่าหยัง เป็นบุญประเพณีของ บ้านเฮาครับบ้านแพงทั้งหมู่บ้านเลย หาหมู่บ้านครับ หมู่ที่1หมู่ที่ 9หมู่11 13หมู่14ครับ พร้อมทั้งบ้านหน่อยน้องเหนือ อีกหมู่หนึ่งคือหมู่4ครับ จัดทุกปีนะครับบุญเขาจี้ครับพี่น้องก็สิมาตุ่มมาโฮมอยู่นี่หาเขาหา คล้ายๆบุญกุ้มเบาเขาบุญกุ้มเขาใหญ่บ่ครับเพิ่นเอิ้น ทำทุกปีนะครับอยู่นี่ครับเพิ่นเดียว ด้านเขามากองไว้ ถ้าเป็นประเพณีทางไทยเพิ่นก็สิคล้ายๆแบบว่า ประเพณีทำขวัญข้าวบ่ประมาณนั้นบ่ครับ พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระพิรุณเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ ตอนนี้ก็ประมาณ45 ปีแล้วครับ พระพิรุณมหาบพิตรครับ ขอพรขอยังขอโชคขอลาภขอใดได้ครับพี่น้อง พี่น้องอยากนั่นความสำเร็จผลของสำเร็จผลทั้ง ทุกอย่างแหละครับทั้งการงานทั้ง หลวงพ่อเพิ่นก็สิ โอ้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ผู้ใดไปมากราบไหว้กันนะ มากราบไหว้นมัสการได้นะครับเด้อ สถานที่คือตั้งอยู่บ้านโนนอ้อมแก้วครับ เดี๋ยวพี่น้องที่พายางไปเบิ่ง นี่ครับพระเจดีย์ทีปะรัตนโชติพี่น้อง สวยงามครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่งสถานที่ก่อสร้างของ ห้องน้ำก่อนครับ ห้องน้ำที่ป๋าอำนาจขอความอนุเคราะห์หรือว่าขอจิตศรัทธาจากพี่จากน้องมานี่ กับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมระหว่างกับแม่สุภาพ นุ่มโจยมนินทร์นงนุชน้ำวงศาครับกับพี่น้อง พี่ๆน้องๆ FC อีหลาแน่ FC น้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยทั่วประเทศทั่วโลกแล้วครับกับ ผู้มีจิตศรัทธาที่ว่าจะสร้าง เพิ่นช่วยบริจาคมาครับเงินส่วนหนึ่งก็สิได้อยู่ตัวนี้ เห็นงบประมาณอยู่ประมาณ 400,000 นิดๆครับ ก็คิดว่าก็ยังขาดปัจจัยอยู่ เท่าโตนึงแล้วครับตอนนี้โครงการการดำเนินของ ก่อสร้างนี้ ก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างของระบบฐานรากครับ วางผังเทคาน วาง footing ตอนนี้วางระบบสุขาภิบาลแล้วครับ พี่น้องแต่ว่ายังจะละเอียดไปเมื่อคืนก็ตกฝนมาหาใหญ่แล้วครับ สร้างก็หยุดไปแน่ มาทำงานแน่เพราะว่าฝนครับช่วงหน้าฝนก็รู้สึกว่า สิทำงาน ลำบากหน่อยนึงครับพี่น้อง เบิ่งครับ สถานที่ก่อสร้างนี่ ป๋าอำนาจเป็นคนให้หมู่วิศวกรที่อยู่กรุงเทพนะครับเพิ่นออกแบบให้ครับ ออกแบบมาได้สวยงาม ดูแล้วครับเบิ่งท่อสิวางระบบสุขาภิบาลครับท่อ4 นิ้วกับท่อ3 นิ้ว หลายครับ ฟุตติ้งว่างหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็คือว่าง ภายในอาคารนี่ เดี๋ยวครับ12 คูณ 5 60 ตารางเมตรครับ เจ้าห้องน้ำอยู่ภายในอาคารนี่ประมาณ20 ห้องครับห้องชาย20 ห้อง ห้องผู้ชาย10 ห้องห้องแม่หญิง10 ห้องครับ แยกกันครับผนังนี่ครับข้างหลังนี่จะเป็น อ่างตัวนี้จะเป็นของโถเยี่ยวเนี่ยพี่น้อง โถเยี่ยว ที่แรกทางฝั่งเฮานี่ใส่เป็นไอ้ ถังแซกเอาไปมาเพิ่นเลยเปลี่ยนแผนครับลด งบประมาณ เบิ่งพี่น้อง เสาหน้า6ครับ สูงอาคารสูงอยู่ประมาณ ของตัวอาคารนี่ อยู่ประมาณ 2.8 เมตรครับเกือบ3 เมตรแล้วครับตีรถวันนี้ หลังจากข้อเสาขึ้นไปหา ปลายเสานี่ก็สิประมาณโอ้หลายอยู่ครับ สังเกตดังอาคารตัวนี้ก็สิประมาณ 4-5 เมตรพุ่นนี้ครับสูงเติบอยู่เพราะว่ายังไป ทรงนี่ หลังคานี่ออกทรงไทยครับที่ป๋าอำนาจจะ ดีไซน์ออกไปให้แล้วครับเพราะว่าหยังที่แรกเขาสิเฮ็ด การออกแบบคือการดีไซน์นี่ผมเป็นผู้ รังสรรค์ออกแบบให้สร้างให้ผู้เขียนแบบออกมาว่าประมาณนี้นะครับ พี่น้องกับเบิ้งซะครับการ ห้องน้ำโมเดล น้ำรองเฮาที่มาจากของปตท.นะครับกึ่ง VIP กึ่งหยังไป ทางเขาสองขางครับขวาซ้ายนี่ครับอ่างล้างมือ ข้างหลังก็สิเป็นโถเหี่ยวมาเบิดเลยครับปูดเหงาสัตว์ปัดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปุ๊ด สอดปัดเลยครับ อันนี้เป็นอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้าครับเขาสองข้างฝั่งขวาฝ่ายซ้าย ประตูข้างหน้าก็สิเข้ามาที่ทางนี้ครับ ที่ด้านหน้า พุดดิ้งนี่ใส่ระบบ80ระบบฐานรากนะครับพุดดิ้งนี่80คูณ80หนาประมาณ30ตัวนี้ครับ คาดนี่20 25 40ครับ ผมรับรองว่าเรื่องมาตรฐานของเหล็กนี่โอ้ บ่อายแล้วครับ เหล็ก DB12 ครับ จากที่ <laughs> ผมคิดว่าก็สิถูกตามหลักออกแบบของวิศวกรที่เพิ่นออกแบบมาให้ครับ ห้องน้ำภายในตัวอาคารนี่อยู่นี่ครับ 20 ห้องฝั่งนี้ก็สิเป็นของน่าจะเป็นของฝ่ายชายครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝ่ายหญิง คือประตูเข้าด้านข้างนะครับอ้อมไปปู๊ดไปเข้าด้านข้าง พู้นล่ะครับตอนนี้ <laughs> เมื่อคืนฝนตกมาโอ้บักใหญ่เลยครับบ่แน่ใจว่าช่างเพิ่นสิเข้ามาทำงานบ่เพราะว่าเพิ่นมาได้2มื้อแล้วครับ โครงการเราอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเพิ่งยกเสา เอกเสาโทช่วงที่ บวงสรวงมื้อเดียวกันล่ะครับกับมื้อบวงสรวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ งานก็บ่ทันเดินปานใดเพราะว่าหยังฝนก็หลังจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝนก็ตกมาลำๆเด้อครับเว้นมื้อตก 3-4 มื้อตกมาแหน่ บ่ตกแหน่แล้วก็ตกแหน่มาหาใหญ่แล้วก็โอ้ยช่างก็เลยเพิ่นก็เลยขาดการต่อเนื่องกันในการทำงานไป มื้อนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิมาบ่ครับพุ่นน่ะครับเบิ่ง นี่ครับพุ่นน่ะ ตอม่อครับที่แรกเสี่ยวคานนั่งกับไอ้ ฟุตติ้งเด้อครับบัดนี้เอาไปเอามามัน พระอาจารย์เพิ่นว่ามันต่ำไปหน่อยหนึ่งก็ต้องเลยก็ต้องยก คานขึ้นอีกประมาณ15เซนครับมื้อนั้นมาคุยเรื่องระบบการวางท่อวางหยังบ่ตรงสเปกกันก็เลยต้องย้ายขึ้นมาอีกนิดนึง เอาพี่น้อง ช่วงนี้ ก็ยังขาดจตุปัจจัยหรือว่าขาดราคา ขาดของขาดเงินหรือว่าปัจจัยที่พอจะมาซอยอีกช่วงหนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวผมก็สิขอพี่ขอน้องคือเก่าล่ะจักหน่อยซอยๆกันเด้อครับเด้อ FC เฮา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋าอำนาจหรือว่า FC แม่สุภาพหนุ่มโจอนงนุช หรือว่า FC หลาอุ๋งอิ๋ง ซอยกันนั่นเด้อครับอีกจักแรงหนึ่งอีกจักอึดหนึ่งอาจจะแล้วล่ะครับเพราะว่า เบิ่งแล้วที่แรกงบประมาณตัวนี้นี่ผมปาไปประมาณ 7-8 แสนนะครับผมแต่ว่าอาจจะบ่จบดอกคิดว่าสิเป็นล้านพุ่นล่ะเพราะว่าห้องน้ำนี่ทรงสวยครับ ก็สิยากพี่ยากน้องซอยบริจาคซอยระดมทุนเข้ามาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็สิมาอัปเดต ให้พี่ให้น้อง ได้ชมคือเก่าแหละครับเอาคลิปนี้ คงจะไว้ส่ำนี้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ทางช่องแดงเด้อครับเด้อ บ่ว่า FC สาวน้อยเพชรแพงบ่ว่า FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก็ขอสนับสนุนซอยดันให้ป๋าอำนาจได้ฮอดแสน Subscribe เร็วๆนะครับเด้อเอาครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ